บุฟเฟ่เนื้อย่างเสียบไม้สไตล์บราซิลเลียนที่แรกและที่เดียวในรังสิตที่เชฟจะยกมาเสิร์ฟให้เราถึงโต๊ะแบบนี้เลยทั้งเนื้อพิคันย่าเนื้อวากิว กุ้งแม่น้ำขาแกะ ยกกันมา 14 เมนูไม่อั้น 3 ชั่วโมงเต็มๆโบพาทุกคนมาอยู่ที่โรงแรม novotel รังสิตร้านเปโดซูลัสคาเรียแอนด์สเต็กเฮาส์ร้านอาหารสไตล์บราซิเลียน grill เชฟเขาจะคัดเนื้อเกรดพรีเมียมมาเสียบไม้ย่างกันให้ใหม่ๆ แล้วก็จะมาวนเสิร์ฟให้เราได้ชิมทีละไม้ อันนี้ไฮไลท์เลยเนื้อพิคันย่าคือดีมาก มันนุ่มมันจุยแบบคือรู้เลยว่าเนื้อดี ไปกันต่อที่เนื้อกระเทียม honey ham ขาแกะ หมูสามชั้น ส่วน butterfish อันเนี้ยคือมันเป็นปลาที่อร่อยมาก เนื้อมันจะแน่นๆบอกไม่ถูกแต่ว่าถ้าได้ลองเนี่ยคือตาวาวแน่นอน แต่ถ้าเริ่มกินไม่ไหวแล้วให้พลิกป้ายเป็นสีแดง เพื่อเป็นการบอกให้เชฟหยุดเสิร์ฟก่อน นอกจากเนื้อที่จะเด่นมากแล้วก็ยังมี station อาหารอย่างอื่นอีก
ทั้งสลัดบาร์ที่ mix ได้เองตามชอบ อาหารทะเล อาหารไทย
หรือจะเป็น station อาหารญี่ปุ่นที่แล่ซาซิมิกันให้ใหม่ๆ หรือจะเป็น station cold cut ที่มากับชีสก้อนโตและบรรดาเนื้อแห้งต่างๆ แล้วก็กลับมาพลิกป้ายให้เป็นสีเขียว แล้วไปต่อกันที่เนื้อวากิวไส้กรอกหมู homemade กุ้งแม่น้ำย่าง แล้วจบด้วยสับปะรดย่างเคลือบ cinnamon เป็นเมนูที่ช่วยตัดเลี่ยนได้ดีมาก
ถ้าเราถูกใจอันไหนสามารถ request เชฟให้มาเสิร์ฟเพิ่มได้เลย เอาจริงคือเลือกยากมากเนื้อเขาดีทุกไม้ มันนุ่มมันฉ่ำแบบไม่ต้องจิ้มอะไรเลย
แต่อย่าลืมเผื่อท้องไว้ให้ station ของหวานด้วย มีให้เลือกทั้งไอติมแล้วก็บรรดาเค้กต่างๆ ตู้นี้ก็อัดแน่นด้วยผลไม้ แล้วก็มีชูรสอันนี้ให้ด้วย คืออิ่มอร่อยกินสนุกกินเพลินมาก อันเนี้ยเขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ เป็นบุฟเฟ่ต์ชูรัสโก้มื้อกลางวัน คือถ้าใครจะมาโบแนะนำให้จองออนไลน์ล่วงหน้ามาก่อน เพราะจะได้ส่วนลดมากกว่า 50%เลย